มาถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ เรื่องของคลองช่องนนทรี
อ๋อ คลองช่องนนทรีเนี่ย ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์มีดราม่าเยอะจะสร้างทำไมมันอยู่ในดงของควันอย่างโง้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ เยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยนะคะ ถึงเรื่องของ การจัดการน้ำในคลองให้ใสสะอาด
อืม
เหมือนกับว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เห็น การออกมาชี้แจงจากทางกทมที่ชัดเจนแจ่มแจ้งเลยว่าจะจัดการน้ำเสียกับตรงนั้นยังไงได้บ้าง
ครับ
เอาชองเกชอนมาเป็นต้นแบบ แต่ว่าชองเกชอนเขาจัดการน้ำเสียได้แล้วของเราล่ะ
เออ
ผลาญงบประมาณไปหลายร้อยล้าน โดยเฉพาะเมื่อวันที่ 15 ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยต้องเร่ง เพราะว่าบอกไว้ว่าจะเปิด
อืมอืม
25 ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ยเร่งเอาผักชีลอยหน้า ใช้เงินกันแบบหลายเป็นสิบเป็นหลายสิบล้านเนี่ยเพื่อที่จะเปิดได้ทัน 25 ธันวาคม แต่ทำมาแบบนี้เนี่ยได้มีการวางแผนวางงบประมาณเอาไว้สำหรับการจัดการน้ำในคลองให้ใสสะอาดหรือเปล่า
อืม
นะคะ ก็มี นักการเมืองบางส่วนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ ทีนี้ล่าสุดเนี่ยนะคะก็มี Facebook ของ คุณ Pongprom Yamarat นะคะ ซึ่งเป็น อดีต
อดีตรองหัวเป็นอดีตแล้ว
รอง เป็นอดีตรอง
หัวหน้าพรรคกล้า
หัวหน้าพรรคกล้านะคะ ได้ออกมาโพสต์เรื่องนี้แต่ว่า แกก็บอกไว้ก่อนออกตัวก่อนว่าแกเนี่ยไม่ใช่กลุ่มก๊วนของผู้ว่าอัศวินนะ
อืม
แต่ว่าพอเห็นแล้วก็รู้สึกขัดใจในการวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่มันไม่ได้อยู่บนหลักความจริง
ครับ อืม
นะคะและที่สำคัญก็คือที่หนักใจที่ขัดใจอีกอย่างก็คือว่าทำไมกทมไม่ทำอินโฟกราฟิกทำอะไรออกมาชี้แจงให้มันชัดเจน
อ๋อชี้แจงให้มันตรงประเด็นหน่อย
เพราะว่าคนเนี่ยถามเรื่องนี้กันเยอะมากเลยเนี่ยนะคะบอกว่ากระแสการโจมตีสวนสาธารณะช่องนนทรีสะท้อนแต่การเล่นการเมืองแต่ไม่ใช้สมองปัญญาหรือประโยชน์สาธารณะเป็นตัวตั้งนะคะเรื่องที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้เป็นกลุ่มก๊วนเดียวกันกับผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองเอาจริงๆ ผมด่ากทมอาจจะบ่อยด้วยซ้ำ ส่วนทหารกับ3นิ้วใครห่วยผมก็ด่าอาจารย์กฤชกรคนออกแบบอันนี้ผมเป็นแฟนคลับแกแกเก่งเป็นคนรุ่นใหม่ไม่สนฝักฝ่ายสนแค่อยากให้บ้านเมืองพัฒนากว่านี้ เรื่องนี้ต้องเอาเจตนาเป็นตัวตั้งจุดอ่อนของโครงการนี้คือสื่อสารแต่ความสวยงามแต่ลืมสื่อสารเจตนาทางวิทยาศาสตร์ต้องเข้าใจก่อนว่าเขากำลังพยายามเอาคลองช่องนนทรีคลองสาทรสวนลุมคลองซอยสมคิดบึงสวนป่าเบญจกิติมาเชื่อมกันโดยเปิดปากทางที่คลองพดุงทางซ้ายแม่น้ำเจ้าพระยาจุดแรกตรงใต้
อ๋อ
BTS ตากสินจุดที่2คือโรงบำบัดน้ำช่องนนทรีและจุดที่3ที่คลองพระโขนง ข้อแรกโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของแนวคิด Pocket Park ด้วยปัญหาพื้นที่สีเขียวในกทมมีน้อยก็เลยใช้แนวทาง Pocket หมายถึงพื้นที่ตรงไหนเนี่ยที่จะสามารถทำสีเขียวก็ทำได้ก่อนลดความร้อนของเมืองลดมลภาวะเลยไปตรงสะพานเหลืองนั่นก็กำลังทำอีกโครงการหนึ่งรวมๆทั่วกรุงเฟสนี้ได้ยินว่าจะทำ200 กว่าแห่งทำดีกว่าไม่ทำใครไม่อยากได้ก็บอกมาข้อ 2 อันนี้สำคัญที่สุดทราบไหมว่าตรงนี้จะเป็นการทำจุดจัดการน้ำสำคัญของโครงการวงแหวนน้ำไผ่สิงโต นี่คือคุณ Pongprom บอกว่าผมตั้งชื่อให้กทมนะ ว่าเป็นวงแหวนน้ำไผ่สิงโตเพราะว่า PR กทมเนี่ย ห่วยแตก <laughs> เขาว่าอย่างนั้นเลย
จริง
วงแหวนน้ำไผ่สิงโตคือการรื้อฟื้นแนวคลองไผ่สิงโตเดิมที่เคยเชื่อมคลองผดุงกรุงเกษมตัดผ่านโรงพยาบาลจุฬาตัดกับคลองสาทรสวนลุมเข้าซอยต้นสนไปเข้าคลองแสนแสบตรงซอยสมคิดทางทิศตะวันออกแล้วก็ยิงยาวไปเข้าคลองเตยตามแนวซอยไผ่สิงโตอันนี้คือแนวคลองเดิมปัญหา 6-50 ปีที่ผ่านมาแนวคลองนี้ถูกถมเป็นช่วงๆด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของกทมน้ำก็เลยเน่าหมดกลายเป็นเดดคาแนลนะคะคือมันไม่สามารถจะไหลได้อะ
อืม
โครงการนี้ใช้การเปิดทางคลองช่องนนทรีที่มีประตูฝั่งหนึ่งเชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงโรงควบคุมน้ำช่องนนทรีต่อมาเชื่อมคลองสาทรแล้วก็วกตรงเข้ามาที่เส้นเดิมที่เคยถูกถมคราวนี้เป็นการลอดใต้ถนนพระราม 4ตรงแยกสะพานไทยเบลเยียมไปต่อกับสวนลุมวิ่งขึ้นเหนือไปซอยสมคิดไปลงแสนแสบทางทิศตะวันออกไปเชื่อมคลองใต้สะพานเขียวที่กำลังฮิตวกมาเชื่อมแก้มลิงสวนเบญจกิติทั้งอันเก่าอันใหม่เจาะใต้ถนนรัชดาเลยตึกเล็กรัชดาไปเชื่อมคลองไผ่สิงโตเดิมที่ด้วนอยู่แล้วตรงยาวไปคลองพระโขนงอีกทีหนึ่งคราวนี้คลองด้วนเน่าๆกลางกรุงก็จะหายไปตลอดกาล ทีนี้ ทิ้งท้ายเนี่ยก็บอกว่าทำไมกทมไม่อธิบายแบบนี้ อธิบายแล้วก็นำเสนอแต่ภาพของความสวยงาม
คือ
แต่ในมุมแบบนี้ที่ควรจะอธิบายให้คนได้เข้าใจแล้วก็จะได้เลิกพูดสักทีว่าไม่จัดการกับปัญหาน้ำเสียเนี่ยมันจะได้หมดไป
อันนี้ตรงประเด็นเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าที่คุณนันทิยาอ่านเนี่ยที่คุณ
Pongprom
Pongprom เนี่ยอธิบายให้ฟังเนี่ย คือถ้าใครอยู่กรุงเทพมานานเนี่ยจะนึกภาพออกว่าสมัยก่อนเนี่ยคลองมันอยู่ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้คนที่อยู่แถวนั้นเขาจะนึกภาพออกว่าคลองนี้มันอยู่ตรงนี้มันไปออกตรงนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องจริงก็คือว่านี่คือจุดอ่อนเลย ไม่ค่อยได้มีการพูดถึงประโยชน์อรรถประโยชน์ในเชิงการระบายน้ำแบบนี้อย่างละเอียดเพื่อที่จะเอามาโต้กับคนที่เขามาโจมตีว่าไอ้คลองพวกนี้มันจะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยเอาแต่ไปเลียนแบบเอาแต่เปลือกเขามา
ค่ะ อืมอืม
แต่จริงๆโครงการนี้มีนอกจากความสวยงามเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วเนี่ยประโยชน์ในเรื่องของการระบายน้ำเรื่องของการกำจัดน้ำเน่าเสียในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีหลายแง่หลายมุมอย่างที่คุณ
ค่ะ
Pongprom ได้ อธิบายไว้นะครับตอนท้ายเนี่ยบอกว่าเงินก็มีเนี่ย ทำอินโฟกราฟิกมาสู้คือยุคนี้มันต้องเอาเรื่องแบบนี้ขึ้นมาสู้กัน
เอาข้อมูลมาสู้ค่ะ
นะ นี่เป็นจุดอ่อนของหน่วยงานที่ทำโครงการนี้คือละเลยเรื่องการสื่อสารกับประชาชนเลยทำให้โครงการดีๆเนี่ยถูกโจมตีเละเทะเลยนะครับ
อืม ค่ะ